นะครับ หัวข้อที่จะเรียนเรื่องแรกก็คือ listening นะครับ listening นี่การฟังแล้วบังเอิญนะครับนะ คุณครูก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าการฟังนี่ คุณครูไปลง Windows มาใหม่นะครับนะโน้ตบุ๊กของคุณครูไม่สามารถเปิดคลิปเสียงได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ จะไม่มีคลิปเสียงให้ฟัง เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ค่อยสะดวกนะครับนะในการเรียนเกี่ยวกับการฟังนะครับ โอเค คุณครูจะสอนเท่าที่สามารถที่จะสอนได้นะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับการฟังนี้นะครับ คือข้อ A เขาบอกว่าให้ match the hobbies ก็คือให้จับคู่งานอดิเรกต่างๆ in the pictures ในรูปภาพ A B C D E F นี้นะครับ with the words ด้วยคำศัพท์ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก below ด้านล่างนี้นะครับ นี่คือคำแปล ด้านล่างยังไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ below แปลว่าด้านล่างนะครับผม ภาพ A นะครับ นักเรียนนี่เป็นการพับกระดาษนะครับนะเขาเรียกว่าโอริกามินะครับนะโอริกามิภาพ A ก็คือข้อ หก นี้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อ หก โอริกามิก็ให้ใส่ภาพ A ใส่ตัว A ลงไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับการแปลโอริกามิคือการพับกระดาษ ส่วนภาพ B นะครับเป็นการเต้นรำการเต้นรำนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือข้อ สอง นะครับ traditional dancing traditional dancing dancing แปลว่าการเต้นรำ traditional แปลว่าตามวัฒนธรรมประเพณี ก็เลยข้อ สอง ให้ใส่อักษร B นะครับ ส่วนข้อภาพเดี๋ยวคุณครูเรียงตามภาพนะครับนะ ภาพ C เป็นการถ่ายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพในที่นี้ก็คือข้อ สี่ นะครับ photography photography การถ่ายภาพนะครับ นี่คือคำแปลของข้อ สี่ นะ ก็เลยนำภาพอักษร C นำอักษร C มาใส่ในหลังเลข สี่ นะครับ นี่อักษร C ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอักษร D นะครับก็คือการตีกลองนั่นเองนะครับ ตีกลองภาษาอังกฤษในที่นี้ใช้ว่า playing the drums playing the drums นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยใส่อักษร D ลงไปตรงนี้นะครับ หลังหมายเลข ห้า ส่วนภาพ E นะครับ ภาพ E ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ บางทีอาจจะมองไม่ออกนะครับ ก็คือเป็นการเจียเพชรพลอยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพชรพลอยต่างๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่า making jewelry นะครับ making jewelry jewelry นะครับก็คือการทำเพชรพลอยนั่นเอง ก็ให้ใส่อักษรพยัญชนะ E ตรงนี้ลงไปนะครับ หลังหมายเลข สาม และภาพสุดท้ายภาพ F นะครับ ก็เป็นการเล่นหมากรุกนะครับนะ แต่ในที่นี้นะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้เขียนว่าเล่นหมากรุกนะครับ แต่เขียนว่า board game board game ก็คือเกมต่างเกมต่างๆ ที่ใช้เล่นบนกระดานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดหมากรุกนะครับ หรือหมากฮอสนะครับ หรือ quiz นะครับ quiz ก็คือการเล่นปริศนาคำถามต่างๆนะครับนะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นหนังหลังหมายเลขหนึ่งนี้ใส่พยัญชนะอะไรครับ พยัญชนะ F ลงไปนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้านักเรียนแปลออกก็จะจับคู่กับภาพได้เลยนะครับผม อ่ะไปต่อหัวข้อต่อไปครับผม หัวข้อที่สองเขาบอกว่า work with a partner work แปลว่าทำงานนะครับ with แปลว่าด้วยเออ partner ในที่นี้นะครับ แปลว่าเพื่อนร่วมห้องเรียนนักเรียนนะครับ แต่ partner ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าผู้มีส่วนร่วมนะครับ ส่วนร่วมกับเรา and และ discuss discuss แปลว่าปรึกษาหารือนะครับ this question ก็คือคำถามเหล่านี้คำถามเหล่านี้ก็คืออคำถามนี้นะครับ ไม่ใช่เหล่านี้นะ เพราะเป็นเอกพจน์นะครับ this คือถามว่า which hobby แปลว่างานอดิเรกชนิดไหนนะครับ from จากข้อ A จากข้อ A นี่นะครับ เมื่อกี้นะครับที่เพิ่งเรียนจบไปนะครับนะ จากภาพ A ถึง F เนี่ย Could you try if you are could you try นะครับ เป็นคำถามนั่นก็คือคุณสามารถทดลองทำนะครับ try แปลทดลอง if ถ้าหากว่า you are ถ้าเกิดคุณเป็นเป็นอะไรครับ ข้อหนึ่งเป็น sociable คุณสามารถเข้าสังคมได้ดี ถ้าคุณสามารถเข้าสังคมได้ดีเนี่ย คุณสามารถที่จะเล่นนี่นะครับ แปลว่าเข้าสังคมได้ดี ได้เก่ง คุณสามารถที่จะทำกิจกรรมงานอดิเรกอะไรครับ คุณครูเขียนให้ว่า หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สอง นะครับ ก็คือ A กับ B นั่นเองนะครับนะ ก็คือกิจกรรมพับกระดาษและก็เต้นรำนะครับนะ เราเต้นรำนะครับ หรือนะครับ หรืออ่าเล่นบอร์ดเกมนะครับ ก็เล่นหลายคนก็สามารถทำให้เข้าสังคมได้ดีได้นะครับนะ นอกจากกิจกรรมที่ทำคนเดียวนะครับ เช่นข้อ C อย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าเราถ่ายภาพไปถ่ายอยู่คนเดียว ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเข้าสังคมนะครับนะ แต่ถ้าเรามีสมาคมการถ่ายภาพก็ได้เช่นกันนี่นะครับนะมันสามารถพลิกแพลงได้นะครับ Musical นะครับ Musical ก็แปลว่าแห่งการดนตรี หรือว่าเกี่ยวกับดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้หมายเลขเดียวนะครับ ในที่นี้เขียนหมายเลขห้าลงไป เดี๋ยวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูเขียน A B C D ดีกว่านะครับนะแหมงง นะครับ ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวเขียน เอาเป็นว่านักเรียนอ่าเห็นไหมครับเดี๋ยวกดผิดกดถูกภาพหายไปเลย อืม ยิ่งสอนอ่าไลฟ์อยู่ด้วยนะครับนะก็เลยทำให้ชักช้าไปด้วยนะครับขออภัยด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยสดๆดีกว่านะครับนะให้นักเรียนประยุกต์เอาเองนะครับนะในการที่จะนำไปตอบกับคุณครูประจำวิชานะครับ เอาเป็นว่าให้นักเรียนแปลให้ออกก็แล้วกันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Musical แปลว่าเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับดนตรีก็น่าจะมี ข้อเดียวนะครับสองข้อนะครับนะตอบสองข้อก็ได้แต่ในที่นี้ก็มีสี่เหลี่ยมให้ หัวข้อเดียวว่าสี่เหลี่ยมหัวข้อเดียวเราก็ตอบตีกลองไปเลยนะครับก็คือพยัญชนะดี เดี๋ยวเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับนะส่วน competitive นะครับ competitive แปลว่าต้องมีการแข่งขันกันนะครับนะ ในที่นี้เขาให้สี่เหลี่ยมมาข้อเดียวมันข้อเดียวมีการแข่งขันก็แน่นอนนะครับคือใส่พยัญชนะ F ลงไปนะครับก็คือการเล่นหมากฮอสหมากรุกต่างๆนะครับนะ ส่วน creative นะครับกิจกรรมที่ทำแล้วให้เกิดมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ creative ค่อยมาสามช่องนะครับความคิดสร้างสรรค์นี่พับกระดาษก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ ถ่ายภาพก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ได้ อ่า อะไรกับเต้นรำนะครับนะก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ได้เพราะฉะนั้นท่านสามารถตอบได้อย่างน้อยสามช่องนะครับตามที่เขาให้มานะครับสามช่อง เพราะฉะนั้นในหน้าที่สามสิบแปดนี้นะครับนะคุณครูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าหน้าสามสิบแปดเนี่ยเป็นทักษะการฟังนะครับโปรแกรมของคุณครูนะครับไม่สามารถที่จะเปิดคลิปเสียงได้นะครับจึงขอจบหน้าสามสิบแปดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับไปต่อกันหน้าที่สามสิบเก้าต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.